อืม
นี่ข้าวเปียก
มักออกมันได้
คัก
โมงก็เบิดละ
แม่นบ่
นาทีก็บ่ทัน
เขาจะบ่ขายต่อนะมันเบิดคือเบิดแล้วก็เบิดสมมุติเขาขายแบบ
เอาแล้วแล้วเปิดมีกำหนดมาอยู่
อ่ามื้อสิบโลแล้วก็เบิดแล้วก็แล้วบ่ขายอีก
ว่าขายเบิดแล้ว ขายเลย
มันเฮ็ดให้คนอยากมาตลอดได้บัดนี้ มันเฮ็ดให้แบบว่าคนอยากฟ้าวมาหั้นนะ
อืม สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel มื้อนี้ก็ยังอยู่ปากเซ I'm here in ปากเซ ยังบ่ได้นอนนะทุกคน หากับปิดไลฟ์สดเนาะก็ไปนอนอยู่บ้านบิ๊กใหญ่ นี่มากินข้าวเปียกชื่อดังอยู่นี่เนาะไอ้เต้จำปาสักก็มา
เอา ถ้วย
Yeah bro มานำกันเนาะนอนบ้านเนี่ย
ไปแล้ว
บายดีเด้อทุกคน
พิเศษอ่าลูกศิษย์นั่นแหละ
ไอ้เท่สบายดี
สบายดี
นี่นะบอจอง
สบายดี
อันนี้กำลังดังได้นี่
กำลัง
เอากำลังเอาปล่อยเพลงไปฮะ
กำลังกำลังสิดังไฟนึ่งข้าวตอนเช้า
อันนี้ก็วายนะไอ้เท่ไอ้ผู้นี้เป็น อ่า คนแต่งเพลงให้ไอ้เท่เนาะ
บ่จ้องบัดหน้า
บอจองบอจองบ้านนาทุกคน
มากินข้าวเปียกเนาะ
มากินข้าวเปียก
บ่เคยมากินจักเทื่อเลยมีแต่ผ่านซื่อๆบ่เคยกินอืม
แม่นบ่ ฮ้านนี่แม็กก็ว่าแซ่บ
คนหลายเด้ เขามีกาแฟนำบ่วะโอ้กูสิกินนอนบ่หลับเนี่ย
ว้าย
ไม่มีมีสาย
กินตาแจ้งเห็นบ่เอาจอนดิอ๋อเอาจอนอยู่บ่เห็น
Thank you very much.
นะทุกคนสั่งแล้วอะมีข้าวเปียกหยัง
สั่งแล้ว มีแต่แบบเดียวเลย
แบบเดียว
ข้าวเปียกเส้นใหญ่ที่เขาเฮ็ดเอง
แม่นบ่
ไปเบิ่งเขาดังไฟอันนี้คักเด้
โอ้ดังเตาฟืนนะเนาะทุกคน
แบบคือแบบแบบบ้านๆเลย
แม่น อันนี้ดังเตาฟืนแม่ขอถ่ายหน่อยเด้อนี่ทุกคนข้าวเปียกงามเนาะงามว่าซั่นเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนี่ก็ผักบ้านบิ๊กใหญ่
ตื่นเช้าเนาะมื้อนี้มีโอกาส
ไม่ <laughs> ตื่นเช้า
มีโอกาสตื่นเช้าเนาะ
ยังบ่ได้นอนเทื่อนะ We don't sleep yet.
ตื่นเช้าแล้วบ่ได้นอน
ไอ้เท่ก็ยังอยู่นี่เนาะคือได้อยู่ดนอยู่ แสนมาฟังนี่บ่
ตัวนี้กับร้านน่ะอันเดียวกันบ่
แม่น
นี่มาแล้วทุกคน
ปาท่องโก๋นำติ
เอาไหม
มาเลย
เอาก่อน
ส่งโกมานำเลยเด้
เอาก็รถ
มา
ให้เท่เอาก่อน
เริ่ม
ไอ้เท่พามากิน
ส่งโกมานำเด้อันนั้นข้าวขนม
ส่วนหลายมีแต่เส้นเนาะอยู่นี่
แม่น
แม่น
แบบเป็นร้านข้าวเปียกเจ้าเก่า
อยู่อยู่ปากเซส่วนหลายมันจะมีข้าวเปียก
บ่
อาหารร้านอาหารบ่ค่อยหลาย
จะได้มาแหละ
เอาเบิดมานี่
เออก็กินเท่าใดก็
กินนับเอานะ
เอาเบิด
ก็นับว่ากินจักก้อน
ฮะ
นำเอา
จักก้อนก็ว่าไป
ข้าวเปียกเส้นใหญ่เลยทุกคน
กินแล้วก้อนหนึ่ง
อันนี้แซ่บเนาะเบิ่งบรรยากาศร้านก็เป็นจั่งซี้ทุก
โอ้ตะกี้ก้อนใหญ่
เป็นแบบง่ายๆเรียบง่ายทุกคนบ้าน
โอ้ว่ะ
แม่นบ่ปาท่องโก๋แต่ว่าอยู่
ปาท่องโก๋
ปากเซเอิ้นคนละแบบ เฉาก๊วย
หึ
เฉาก๊วย
เหล่ากล้วย ไม่หรอมึงเอิ้นเหล่ากล้วยบ่
อืม
บ่คนอยู่ปากเซนี่เพิ่นเฉาก๊วย
แม่นบ่ไอ้เท่
จับก๊วย
อืมยังงงอยู่
จับก๊วยนะเขาเอิ้นนะจับก๊วยเออ
จับกล้วย จับกล้วยปาท่องโก๋
ตะกี้ก้อนใหญ่กว่านี้กินกับปลาแรม
มื้ออื่นเด้เนาะมื้อนั้นออกรถใหม่จ้ะ
อืม
แต่ว่าไอ้เท่จะกลับก่อนไอ้เท่มีงานมีแต่กบอยู่
มีงานมีงานไปกลับก่อน
สิแซ่บคักเลย
เห็นอันนั้นนะอยู่นั่นแซ่บสุด อ่าอยู่สีหอมน่ะอยู่สี่แยกนะ
อ๋อเออ
งานประจำ
แถวมันไปแล้วพากูกิน
แจ่ว
คือว่าแซ่บขนาด
อ่าบ่แม่นแจ่วมันพริกพริก จะมีอั่นกาบหมู
ว่า
บ่มันบ่เผ็ดบ่เผ็ดร้านเราบ่เผ็ด
แม่นว่า
แม่นบ่
แม่นๆ
สามบวงบ่
เอ้าแม่นบ่บ่เบาไวนะเป็นเล็กอะ
จัดเผ็ดเผ็ดเลย
โอ้ยเข้าใจเลย
เอาไหม
สามบ่วงบ่ใส่
มันสิได้ตาสว่าง
เอาคนสุดท้ายมา
ปัจจุบันก็ใส่หลายปานนี้บ่
อยู่ไส
ตัวถ่ายหินน่ะ
บ่กล้าใส่เลยตอนนั้น
เฮ็ดแห้งขนาดมันพริก
โอ้
บ่วงบ่วง
เผาน่ะ
มันทาหิน
หนึ่งยัง สุดแสบลิ้นเบิดเลย
จำบ่แม่ที่
นี่ร้านแม่น้อยแฮ่งแฮ่
บ่บ่
อืม
งเผ็ดบักเผ็ดร้านเรา แตะหน่อยหนึ่งก็เผ็ด
ไอ้จ่อง บ่บ่มามามา
มักออกหวานๆได้
คัก ซิมก่อนอ่ะ นี่ทุกคน คักนะนี่ อืมถ่ายรูปหน้าปกกันอะ
เนี่ยให้เผ็ดได้จังนี้
อ่ะซิมเบิ่งก่อน
ใส่หลายขนาด
โอ้แซ่บบ่ใส่หลาย
เอาหางส่ำนี้บ่มาใส่สามบ่วง
เจ็บกระเพาะ เออพูดนะโอ้
ลองชิมเผ็ดบ่กูเคยกินเผ็ดแบบนี้จักเทื่อ
บ่เผ็ดบ่เผ็ดปาน
ใส่น้ำตาลบ่ทุกคน
ใส่ใส่
มันจะออกเผ็ด
โอ้บ่เผ็ด
เฮ็ดเลยเสิร์ฟ
บ่
เผ็ด
ทีมมึง
อืม
กินได้วะ
สมัครขี้คร้านมันขี้คร้านเบ่งกินเลย
กระเพาะอันนี้คือสิแบบอ้อเอาอีกแล้วว่ะอันนี้อ้อแม่ท้องก็สิแบบช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
ก็ถ้าปรุงเลยได้นี่ แซ่บเลยเนี่ย
ใส่น้ำปลาอีกหน่อย
<laughs> ตั้งกล้องกินก่อนเนาะทุกคนเนาะบ่ท่าปรุงแล้ว
อยู่เด้ คันอยากให้
หึ
มีข้าวเปียกแซ่บ
อืม อยู่นี่แม่นบ่
อืม มีเฝอข้าวเปียกแซ่บ
อืม
ไปกินบ่อนใดก็คือว่าบ่ บ่คักปานใด
อืม
หรือว่าเรา อ่า เป็นนำเราเคยกินรสชาติแบบนี้
แม่นกินมาตลอด
รสชาติรสชาติอยู่นี่รสชาติอยู่นี่กับอยู่เวียง
อืมคือสิแซ่บเลย หือ
รสชาติอยู่นี่กับอยู่เวียง
มันก็แซ่บคนละแบบหั้นแหละ แต่แค่ว่าเรา เราติดแบบรสจัดจัดแหน่
อือฮึ แบบนี้
นัวนัวแหน่ แต่ว่าทางเหนือก็จางเดะ
Thank you มันก็แล้วแต่ร้านใช่บ่ เนาะ มันก็ต่างกันน้ำซุป อ่า จะกินก่อนเนาะทุกคน
ผมนี่สมเป็นยูทูบเบอร์นะ
ถ้วยเท่าใดวะ สามพัน
เก้าพัน
สามพัน
แปดสิบก็มี
สิบพัน สิบห้า อันนี้อ้ายสั่งซาว
สิบ สิบก็มี
อืมยังมีเสือยามนี่
แม่น
บ่
เอ้า
มี
ยามนี่
แต่กี้ห้าพันเดะ
เออ
เส้นใหญ่ๆทุกคน
อ้ายมาอยู่นี้บ้าน ไปโรงเรียนก็มาแวะซื้อ
อือฮึ
ยามเช้ามาแวะนี่
แต่ต้นจริง
เบิ่งบ่
มาจุนะนะกูบ่เคยเป็นเคยไปกินบ่
หือ
กล้องตารางอะนะ
แล้วบึงอุดมเหรอ
เออ ของตารางเคยไป
กล้องตารางอะนะ
ของตาราง
คล้ายๆ
แบบนี้บ่
ไส
คือกัน
ของตารางเรือนเก่า
มันเป็นแบบเขาเฮ็ดแบบเพื่อนเขาไปกินในเพื่อนเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบนี้แหละ
แม่น
เปียกครับ
บุงอุดม
มีลูกชิ้นนำเนาะ
อู้ถึงเผ็ดถึงร้อนอีก
ลูกชิ้นนี่เฮ็ดใหม่อะ บ่ครับ
บ่ถ้าปรุงมันแซ่บ
ใส่ใส่ปืนก็บ่ใส่เตาแก๊ส
อือฮึ บ่ ได้บ่
อยู่นี่จางนะอยู่นี่บ่ได้ใช้น้ำตาลมะพร้าว
แม่นบ่ ฮะ <laughs> สีคือกันเลยเว้ย กินทุกมื้อเลยนี่ Green tea
ปรุงบ่ดีติ
ใบยังบ่สุกดีตินี่
เป็นจืดๆเนาะ
อา มีจักโต๊ะวะ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สามโต๊ะทุกคนมีแต่สามโต๊ะ
ถ้ามาไวก็ได้กินนะ
อา
เจ้านี่ก็เบิดเลยแปดโมงก็เบิดละ
แม่นบ่
บางทีก็บ่ทัน
เราขาย
เขาจะบ่ขายต่อนะมันเบิดคือเบิดแล้วก็เบิดสมมุติเขาขายแบบ
อ่าแล้วแล้วเปิดมีกำหนดมาเลย
อ่ามื้อสิบโลแล้วก็เบิดแล้วก็แล้วบ่ขายอีก
เราขายเบิดแล้ว
แม่น
เลย
มันเฮ็ดให้คนอยากมาตลอดได้บัดนี้มัน
เบิดแล้ว
อืม
เฮ็ดให้แบบว่าคนอยากฟ้าวมาหั้นนะคันเราขายตลอดนี่มันจะเป็นแบบว่า
บ่แลนะ มันจะแบบ
อาจารย์คอนเสิร์ตคือกันขายแต่ร้อยแก๊สเฮ็ดให้คนอยากมาเด้
<chuckles>
เก้าร้อยแก๊สก็ปิดเด้อมีเป๊ปซี่บ่
ไปเอาเป๊ปซี่บ่ เอ้
เอามาเลย
จอน
ใส่จอกนะ
สมิงเอาเอาเป๊ปซี่บ่
เด้หันนี่สั่งก็เลย
เอาจักอัน หนึ่ง สอง เอาบ่
เอามาไว้เลย
สองสี่หกเจ็ด
ครบเบิดแล้วก็
เจ็ดจอก
ถุงหูแล้วก็ซ้อนถุงหู
ใส่ถุง
ข้าวเปียกอันนี้ก็ใส่ถุงอีก กัดก้นกิน
คือบ้าน
ยังมีใช่เนาะ
ขาย
เป๊ปซี่ใส่
อืม
แต่ตรง
ถุง
อืม
ตรงอย่างตัวว่าโจมกดอันเดียว
บ่ว่าน้ำก้อนหมุนอีกบ่
เออเอาแล้วใส่
เออ โอ้คักสุดนะเออ
แซ่บเลยน้ำก้อนหมุนน่ะยำกินจวบแกบกรอบแก้วเขาเฮ็ด
กินแต่น้ำเกาะอืม
ตอนยังน้อย
กิน
มันกินได้เบิดเด้
กินแล้วก็มาลิ้นได้ไหมเนี่ย
กวาด กวาดกวาด
ยำยำ
กวาด
ยำน้ำก้อนกินหมู่ก็ขอน้ำก้อนก็บ่ให้
อืม
<chuckles>
ยิ่งยิ่งทอเด้
หมูขอกินน้ำนะ
เออ
ไปพ่นใส่กันเจ็บแล้ว
ดูดดูดให้มันเบิด
ขอกินน้ำ
น้ำก้อนก็สิกินนะเดี๋ยวนี้
อืม
ขอน้ำก้อนแหน่แม่ๆถอกน้ำก้อนใส่
<chuckles> เป็นเบิดเนาะ <chuckles> สมัย
เดี๋ยวนี้คือสิบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ยำ เนาะ
ตะกี้ไปเฮียนนี่ก็ไปเล่นไล่ตบหลังยิงบอกยิงบี้ไปแล้วถือไปนี่ก็ครูมายึดขนาดเลิกเล่นยังมายึดจักมันสิยึดหยังก็บ่เข้าใจเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเขาบ่ฮู้ซ้ำ
ซี่นี่แซ่บ แป๊บเดียว แกงอ่ะบ่ได้
มันก็บ่ตั้งค่าบ่ให้มันมอด
มันมอเลยดิ เวลาไปถ่ายอยู่เขตนอกเขาจึงบ่ตื่น
ใครแต่มาทันเนาะเดี๋ยวไม่มองนาง
เนาะ
คนแห่มาไปพวกสำล้อพวกไปเวียกไปงานเขาเจ้า
อัน น้อง
หกโมงสี่ห้า
นั่งเฮ็ดใส่ถุงง่ายเด้อถ้วยถุงสิบพันห้าถุงตัวนั้นแยกแยกเด้ออาจจะจ่าย
กูก็เอาใส่ถุง อ่าของข้อยถุงซาวสอง
เอ้ามีสั่งเป็นจั่งซั้นได้บ่
อืมไม่
เอาสักสักสองสักเออ
เจ้าสองถุง
วัน
บ่กูคิดว่าราคาอั่นสอง
สาวสอง ถุงสาวสองถุง
อ๋อคักแฮง
เล่นตาก็
วันด้าบ่ตื่นเลยมื้อนี้
อยู่เรื่องพอดีกำลังตื่น
เมื่อวานสอน B-boy ไปเนี่ย
มันเมื่อยเลยเบี้ยมันเมื่อยมันเจ็บแขนมาแหมจากนอนยาวเลย
วันด้า
ปีลังกาเลยอยู่ไปห้อง
เออปีลังกาเลย
เส้นมันเหนียวดีเนาะ
อืมฮะกูคือว่าบ่ได้นี่หว่า
เอาไปไหม
อาจจะลืมใส่อ๋อเอ้าเป๊ปซี่ใส่ถุงแซ่บได้ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ใส่ถุงนี่สิจับให้
แบบรุ่นเก่า
ป๊อรถ
ด่า
Thunder ปีปีเก่าเดะนี่คันบักใหญ่จำปาสักแปดสี่โตอีกป้ายงามเกิน
มันมีตัวน้อยกว่านี้ว่าต่อคิวอันสองน้อยกว่านี้บ่ได้ซับนี่บ่
ส่ำนี่แหละส่ำนี่แหละ
หกสิบพันนี่บ่
อันนี้เป๊ปซี่
คักนะ ชั่วคิดฮอดตอนเฮียเลยนะ
<laughs> คือฮอดตอนเก่าเลยนะทุกคนแบบตะกี้มันเป็นจั่งซี้กินหมดแล้วก็หมู่แล่นมาขอนำก้อนกิน
ยังมีเฉย
บางทีก็ไปขอหมู่เขากินอะไรก็ขอแหน่ขอนำก้อน
ใส่ถุงไว้เลยหัด
อันนี้ก็สิกลับไปนอนนะทุกคนนะร้านจะอยู่นี่นะทุกคน จะอยู่บ่ไกลอันนี้ก็อ๋อมันยากได้บัดนี้ ได้หิ้วไปได้บัดนี้
ฮะ
ได้หิ้วไปได้นี่ มันมัน
คือตะกี้กิโลทีบางเงี้ยหอยจะขับรถไปสิแหละ
เออ ขึ้นฮอดเด้อขึ้นฮอดอีหลี
มันเป็นน้ำก้อนมนต์ครับ
ยุคนี้ ยุคนี้ก็ยังมีอยู่เว้ยเป๊ปซี่เป็นแก้วนี่แซ่บ แซ่บกว่าตุก กูสิก่อใส่ไสน้อบัดนี้ ไว้
ไม่ถือ
เอาถือก่อนเนาะเดี๋ยวกลับไปบ้านบิ๊กใหญ่ก่อนทุกคน เพราะว่ากบนอนอยู่หั้นนะ เดี๋ยวขับรถก่อนนะอ๋อเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กบก็มาฮอดบ้านบิ๊กใหญ่แล้ว I'm here at Big Nai's house มื้อนี้ก็ไลฟ์สดจนแจ้งแล้ว แล้วก็ไปกินข้าวเปียก ถือว่าข้าวเปียกแซ่บเนาะร้านที่ว่า อั่น อ้ายเทชวนไปกินร้านนี้ เรามักกินเนาะ ก็ไปแล้วก็แซ่บดี อันนี้กบก็ตอนนี้อยู่ห้องนิต้าทุกคนยึดห้องนิต้า นี่เป็นห้องนิต้าเนาะ ห้องรับแขกแหละทุกคน บ่ว่าจะเป็นหมู่คู่อ้ายเอื้อยที่ว่ามาจากอเมริกาอิหยังก็มานอนเนี่ย นี่ <laughs> ของนิต้าจะมีขนมเนาะ อ่ะก็นอนนี่เอาเนาะทุกคน ประหยัดงบ save cost เพราะว่ามานี่กบก็มาบ่ประมาณสิบเจ็ดวัน ประมาณนั้นแหละทุกคน มาปากเซฮอดปากเซตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้ก็จนที่สิบปลายเนาะ บ่ไหว ค่าใช้จ่ายหลายนะทุกคน ค่าโรงแรม ค่าที่พัก ค่าหยังเนาะ มาอยู่นี่เราก็ลดค่าใช้จ่ายไป บิ๊กใหญ่มันก็มักจั่งซี้ล่ะ มัน มันก็บอกอยู่มันว่ามา มานี่มาถ่ายคลิปนำ เดี๋ยวสิมาอยู่เรือนกูนี่ เพราะว่ายูทูบเบอร์อยู่นี่หลายเด้ทุกคน มาก็อื้อถ่ายคลิปลิ้นม่วนนำกันเนาะทุกคน บ๊ายบาย อยากนอนแล้วนะทุกคนตอนนี้ เมา เมา green tea บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้กบขอพักผ่อนก่อนเนาะ อย่าลืม press like แชร์ คอมเมนต์เนี่ยเนาะทุกคน บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสินอนพักก่อนทุกคน บ๊ายบาย